ปิดน่าจะเป็นหนึ่งสีฟ้าสองสีแดงสามปิด นะครับแล้วก็ ถ้าพี่อยู่นอกรถ นะครับพี่จะ เปิดแอร์ โดยที่ไม่ได้ขึ้นรถนะครับแอร์ถ้าแอร์เปิดอยู่พี่สามารถกดด้วยรีโมทได้นะครับกดล็อกกดคลายสามรอบนะครับ มันก็จะเปิดแอร์ขึ้นมาเปิดไฟพร้อมใช้งานให้ นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็นไฟสีฟ้าบวกแดงพร้อมกันแล้วก็กลายเป็นสีฟ้าอันนี้คือพร้อมใช้งานขับได้เลยนะพี่ขับแบบนี้ได้เลยเปิดแอร์เปิดอะไรขึ้นไปพี่ขับได้เลยพี่จะดับด้วยตัวนี้หรือดับตรงนู้นก็ได้
อ้าวแต่มันแต่มันก็เป็น สีฟ้ามันเป็นสีแดง
ใช่ใช่ก็คือมันเป็นการใช้รถด้วยการกดรีโมท
อ๋อโอเค
มันจะขึ้นสีฟ้าแต่ถ้าพี่กดใช้รถด้วยปุ่มมันจะขึ้นสีแดง
โอเค
นะครับดับทำเหมือนกันครับกดสองรอบรอบที่สามก็หยุด เขาก็จะหยุดไป ครับ แล้วก็เวลาขับรถก็มันก็ล็อกประตูให้เหมือนเดิม คลายดับเครื่องมันก็คลายล็อกให้เหมือนเดิมนะครับระบบล็อกระบบคลายก็จะอยู่เหมือนเดิม
อือฮึ
แต่ไอ้ตัวนี้ตัวตัวกล่องเดิมของรถที่มันไม่มีตัวล็อกมันก็ไม่มี
อืม
ครับมันเขาไม่ได้ใส่ไว้มันจะไม่มีเวลาขับรถจะไม่มีล็อกนะครับ
อือฮึ
ถ้าพี่กดสีฟ้ามันขับไม่ได้บางคนลูกค้าลืมกดอันนี้สตาร์ทเผลอเป็นสีฟ้านึกว่าอันนั้นมันขับได้เหมือนกันก็คือไม่ได้เฉพาะเวลาพี่สตาร์ทด้วยปุ่มนี้มันถึงจะขึ้นสีฟ้า
อ๋อถึงจะขึ้นสีฟ้าแต่ถ้าโดยปกติ
ใช่
manual เท่านั้นก็เป็นสีแดงปกติ
อ่าถ้าพี่ขับเองมันต้องเป็นสีแดงก็คือจิ้มสองทีแบบนี้นะครับหนึ่งสองแล้วก็ปุ่มเนี่ยมันเป็นการขโมยในตัวถ้าพี่ล็อกไว้
อืม
ถ้าพี่ล็อกไว้ปุ่มนี้จะใช้ไม่ได้
อ๋อคือถ้าล็อกรถอืม
จะไม่มีใครใช้ได้ ใช่ถ้าพี่คลายล็อกแล้ว ปุ่มมันถึงจะใช้ได้ นะครับถึงจะกดเปิดติดแบบนี้
คือยังไงก็ต้องปิดเปิดรถต้องต้องเปิดรถก่อนถึงจะเข้ามานั่นได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ พี่ลงมาถึงปลายทางขับรถปุ๊บมาถึงปลายทางดับเครื่องลงรถมาปุ๊บแบบเนี้ย
อืม
แล้วพี่ไม่ล็อกรถเดี๋ยวระบบมันตัดปุ่มให้เองหลังจากผ่านไปห้านาที อีกห้านาทีถ้าไม่มีใครทำอะไรกับรถเลย ปุ่มมันจะกดไม่ได้
อ๋อก็คือกดไม่ได้อยู่ดี
อ่าปุ่มมันจะกดไม่ได้เลยจนกว่าพี่จะล็อกคลายหนึ่งรอบมันถึงจะอนุญาตให้ใช้ปุ่มได้เหมือนเดิม
อืมอันนั้นคือถ้าเราลืมใช่ป่ะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่คือ
อืม
standby ไว้เลยถ้าเราสมมติว่าเราอยู่บ้านก็เหมือนกันอยู่ไหนก็ช่าง ถ้าเราไม่ล็อกรถเลยอีกห้านาทีเดี๋ยวปุ่มมันก็ตัดเองมันอยู่ดี พอครบห้านาทีไม่มีใครไปกดปุ่มไม่ใช้รถเลยนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวมันก็ตัดไม่ให้ใช้ไฟ พี่จะใช้ไฟได้พี่ก็ต้องล็อกคลายก่อน
แล้วแล้ว ก็มาล็อกคลายรอบหนึ่งอืม
ใช่ ก็ล็อกหนึ่งครั้งคลายหนึ่งครั้งเขาก็จะอนุญาตให้ใช้รถได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเราลงปุ๊บเราล็อกเลย มันตัดทันทีเลยทันก็คือปุ่มก็จะตัดปุ่มไปเลยไม่ให้ใช้ทันทีอัตโนมัติเลย
อือฮึ
ไม่ต้องรอห้านาทีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม